แบบ
แต่แบบว่าไม่อยากคุยด้วย
คุณเนิร์ดพาผมไปเอา specialist หน่อยได้ไหมครับการ์ดอะ เดี๋ยวผมเข้าไปเอาคนเดียว มันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อยู่ใต้ห้องน้ำตรงส้วมแบบใต้ดิน มันมีทางลงมาลงไปชั้นหนึ่งอะมันจะมีทางลงอยู่
บ้านมาเลย เอาเหรอ
ได้เดี๋ยวผมไปละ เดี๋ยวคุณเนิร์ดไปเลยนะครับเดี๋ยวผมมาลองหาคนเดียว
เพื่อนบอกหมอยแตกมึงลงมึงมาด้วยกันจริง
ไหนตรงไหนผมไม่เห็นอะไหน
เนี่ยคุณ
ตรงไหนแล้ว
ตรงนี้
อ๋อเปิดตรงนี้ใช่ไหมโอเคโอเค
จากฝั่งตัว
เปิด shower อาบน้ำครับ
ได้ ได้แล้วใช่ไหมครับมีไง
ยังไม่ได้ครับต้องรอมันออกมาวิ่งครับ มันจะโดดเด้งออกมาตรงนี้ รอแป๊บนึงครับ
อ๋อ
นี่ครับได้แล้วอันนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับ
แต่ตอนนี้ต้นตีนเพียบนะครับ
เดี๋ยวผมมาลุยเดี่ยวครับ นี่ไงกูลุยเดี่ยวไปเฮียแล้วเต็มตีนเลย เอ้ย
ไปครับ
คุณเนิร์ดผมไปนะ
ไปที่นี่ครับ
ขอโทษครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ผมได้มาละ โอเคเดี๋ยวผม
โอ้
ลงนี่ให้ มันจะได้มี perk ตึงๆเล่นกัน
เฮียมีคนมา
อ๋อเขาได้การ์ดนี่หว่า ใช่ไหม
เออ
อยู่ในห้องป่ะครับหรือไง
ผมหาไม่เจอหาไม่เจอ
ผมไปนะผมไปนะ
ไปเต็มเลย
คนเขารู้ใช่ไหมว่าเขากูเก็บกี่การ์ดเนี่ยมันไล่ยิงคอ
ไม่รู้ไม่รู้
ใช่เหรอ
เหรอวะ
เขามา
มันมีความแบบพยายามสูงมากเลยเฮีย
เฮ้ยมีคนทำนุกว่ะ มีคนทำนุก
เออรีบโยนนะรีบโยนรีบโยนรีบโยน
เดี๋ยวผมมาแล้ว
แต่กูปิดประตูให้กูปิดประตู
นี่เอายังไงคุณยุทธ
ไปไปไป ทำไมมันได้ไปสองคนนะ
ไม่อยู่กับผมอยู่กับผมอ้าวเหี้ยแล้วโหลดไปไหนวะเนี่ย
โอเคนี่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 เอาได้เอา
บนชั้นสองครับ
ขึ้นอาจจะชั้นสองได้นะขึ้นอาจจะ
ไม่มีคนนะ มีคนวิ่งเข้ามานะ
มาคุณเดินมา อ่ะคุณเดิน perk คุณเดิน
เออผมครับ
ระวังนะระวังนะอยู่ที่ชั้นบนสุด
เอ้ยเพิ่ระเบิดอะไรจะระเบิดอะครับ
รถมีรถจอดอยู่ข้างล่างครับ ข้างล่างเต็มเลยนะ
อ๋อ
ใต้ตีนเราอะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ทำให้หน่อย
เฮ้ยเซลล์ข้างล่าง
มาทำได้ไหมมาทำได้ ไม่เป็นบ้านนี้
เพื่อนเราไม่มาหรอเพื่อน
มาร์คเหมือนตัวนะ
มาที่คุณยุทธอยู่เนี่ยโอเคคุณมา
เจ็บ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 หลังบ้านเจ็บ
วิ่งไปทางต้น เรา
อยู่ผม
จะเอากูให้ได้นะ
ข้างหลังใบ
Enemy movement.
ในน้ำ
Loot if you need it.
ในห้อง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 
สวยครับ
สวยสวยพี่สวย
หอยแต่
ไปไป
ผมจังครับ
เปิดอยู่ครับ
Need recon overhead.
หรือว่าได้ไปกดนั่นเลยเผื่อได้โพลิเมติก
Requesting recon flyover.
ตอนนี้ทันหรือเปล่าเป็นข้างหลัง
ซื้อหมดเอา10 กล่อง
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
เนี่ยขวาขวา
โอ้โห
โหตีหนึ่งตีหนึ่ง
เขามาเอาอะไรจากเราเนี่ย
มาเขามาเอาเราอะ
เขามาเอาเราไปครับจับได้ อุ้ยเฮียกูพลาดละจัด
เฮ้ยเขาเอาเราลงว่ะ ชิบหายละเต็มจริง
ก็แตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
เฮียอะไรครับ
มาเร่งล่างได้คุณเอิร์ธ
แตกหนึ่งเขาตีไทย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 อะ
หัวครับแต่หัวครับ
กระบอกปะเนี่ย
ที่แกขนาดนี้เป็นที่ไทยอยู่ครับ
จบไป
เจอหน้าล็อบบี้ครับพี่ชาย
โอ้ใครไม่คือเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนอันสุดเลย
เขาเป็นเฮียอะไรกูชุบไม่ค่อยได้
ของเกลือแล้วเก็บได้ ตรงนี้
กล่องมัน
เฮ้ยใครบอกอะไรตู้เย็นวะ
ปืนชุบนะปืนชุบ
Upgrade here.
ปืนชุบตรงนั้น
โอ
เฮ้ย
Cancel my left.
้
ทนายเล้งทนายเล้ง
อะไรนักหนาวะเนี่ย
ปืนใหญ่ครับ หลังปืนใหญ่ control มีครับ
ได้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 
ผมมองอ่ะ
ใช่ใช่ใช่สองตัวเลย
เดี๋ยวซิ่งไปหา
บนหัวผมเลย
ตู้
Get down. Enemy sniper here.
แตกหนึ่ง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 
อุ้ยตรงผมมีอีก
แย่ตายแน่ตายแน่ตาย
เน้นๆเลยครับ
สมองสมองสมอง
อิ่มอร่อยเลยครับ
Back on my feet. I'm good.
มีนะมีตัว
มีคนมามีคนมามีคนมา
Check your fire.
เฮ้ย
I'm friendly.
เองก็ยิงซะ <laughs> ตกใจ
คนมาไปไหนวะ เห็นวิ่งวิ่งมาอยู่
มันวิ่งข้ามมาฝั่งเนี้ยนู่นไปไหนแล้ว
เปิดยูได้ ครับ
control control control
ผมว่ามี
พุ่งลงพุ่งลงพุ่งลง
เพิ่งลง ผมแอร์ไตนะข้างบนอ่ะ
Target area marked. You're cleared hot.
อุ้ย
Easy now. I got you.
เหี้ยแอร์ไตตัวเองล้ม
I'm on your side.
มีล้มอีกนะมีล้มอีกตัวข้างบนอ่ะ
ตึ๊ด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 ที่อะไรเนี่ย
ดังอะติด ข้างบนมีครับโอ้ยเหี้ยผมโดนว่ะ
Enemy marked.
ดาดฟ้าตัวครับ ดาดฟ้าตัว
เดี๋ยวดาดฟ้าตัวมีเหรอ
เนี่ยคุณเอิร์ธวิ่งวิ่งไล่อยู่อะตัวนี้แหละตัวนี้แหละมันเอาผมไป
ไอ้เหี้ยผมแม่งตามที่นี่ไม่ทัน
ไม่รู้มันเอา perk ผมไปปะ
Get ready. You're redeploying.
เฮ้ย ปีกแม่งสูงวิ่งตามไม่ทัน195
อยู่คุกอยู่คุกอยู่คุก เปิร์กอยู่เปิร์กอยู่เปิร์กอยู่
เฮ้ย ขอตังค์ซื้อปืนได้ไหมครับคุณ
Friendly airstrike in the AO.
เอิร์ธปืนผมบักเข้าไปใน
ได้ครับผม
ตู้แอร์
ปืนหายแล้วครับ ไปอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
ผมอยากแตะมีดอะมีมีดไหม
ได้ยังได้ยัง ผมโยนตังค์
ผมแบบอยากแตะมีดอะ
ซื้อรถใหม่ก็ได้
Need recon overhead.
ไฟเซลมีมั้ย
หมอยมีเนี่ยหมอยปั่นแบบ
I need me I need me
Need some cash.
พี่ดูผม ทำไมพี่
Hostile Guardian has been deployed.
ขอโยนตังค์ให้เราโยนตังค์ให้เรา
พี่ไม่เอาออกด้วย
Got some cash.
อะ ขาดแล้วขาด500แล้ว
UAV is bingo fuel.
แล้ว flash sale
นี่ไงไม่ขาด
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
มีคนมาเติมเต็มไหมนะ
ทำไมนุกไม่เห็นลงเลยอะ
ลุกเซล ไปแล้วมั้ง
Loadout drop headed your way.
Requesting recon flyover.
ยังไม่ขึ้นเลยนะ
หรือไม่ก็เก็บกดผิดป่ะ
Need recon overhead.
นี่อยากใส่ตายร้านบ้านนี้ป่ะ
Friendly precision airstrike inbound.
ติดต้นไม้ป่ะวะนะโอ้โดนเลย แต่ว่าได้โดนใครไหม
นี่เขาไม่ได้มองเราอยู่เนี่ยดูดูดิเราขึ้นสลิงมันเป็นปรับหลังมันจะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับจัดเลย
แต่มีตัวป้อมนะมีป้อมนะป้อมมี
ได้แต่ คุณภาพเนี่ย
ป้อมหนึ่งใช่ใช่
ไม่ยิงกันอยู่เนี่ยคุณภาพกัน
UAV is bingo fuel. RTB
ไอ้เฮียดิกกี้มึงโดนกูแน่
Hostile located.
ดิกกี้มาดับพักเกอร์
เรียบร้อยครับ
Located the rest of them.
เจ็บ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 
เฮ้ยขอมีดหน่อยเพื่อนขอบคุณครับ ข้างล่างอะข้างล่างข้างล่าง
ให้มีคนวิ่งใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีน
ขึ้นมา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 ขึ้น
อะไรซองอะไรอะเราอะ
โอ้
ไปซองไอ้นี่
อุ้ยเฮียโดนอะไรอ่ะ
สโมกได้ป่ะสโมกได้ป่ะ
ซอง
โอ้
โอ้ยมีสโมองนี่คุณยุ้ยคุณ
Gas is moving.
Requesting recon flyover.
ตรงไหนอ่ะ
มีซอง8อันข้างล่างครับซอง8ชุดแต่ง8อัน มีคนได้
ไม่สโมกมันเก็บ perk ผมไปแล้วอะ
อ๋อ
สโมกกันหน่อย
ข้างล่างข้างล่าง
ผมทิ้งให้เดี๋ยวผมทิ้งให้เปิดอะ
ตัวผมล่างล่างผมอยู่ล่าง
Moving to my mark.
All squad members are in the safe zone.
โอ้เยอะ โอ้เยอะเยอะเยอะชิบหาย
Scratch that. Moving.
Fire sale's done. Prices are back to normal. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
ร้านค้ามีคนนะร้านค้ามีคนคุณเนิร์ดข้างหลังหลัง
เอาแม่งวะล่ะ
บ้านเมียน้อยครับบ้านเมียน้อย
Target down. Marking the rest of them.
ได้เปิดยัง
อะไรได้
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ดาดฟ้าแบบ ดาดฟ้าบ้านเมียน้อยอะ
Resurgence has closed. No more second chances.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตัวมันอยู่นี่พอดีเลยแม่ง
Enemy soldier incoming.
ยิงผม ฝั่งตรงข้ามมีคนฝั่งตรง ข้ามมีคน
Enemy squad's hunting you. Stay sharp.
ตรงข้ามแทงน้ำแทงน้ำ
เนี่ยไอห้องนี้อีกแล้ว ไอห้องที่เป็ดออกไม่ได้
ผมกำลังขึ้นไปหาครับ
เสียงวิ่งมันตุ้งตั้ง
ใต้ตีนเต็มเลยใต้ตีนเต็มเลย
มาไม่ใช่ข้างบนมีแล้ว
You got gas moving in.
คุณระวังข้างล่างฝั่งสลูเดอร์
All right, your squad's in the safe zone.
ลิง
ศพแม่งเกลื่อนเลยอะ มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมา ลงมา
น่าจะไม่มี
อะไรของเองวะ หัวบึ้มว่ะ
มึงแบตไฟฉายหมดอ่ะ
มีคนลงครับ บ้านเมียน้อย
โอเค
ตัวชมพูอ่ะ
ที่จะสลิงหลังอะกลัวว่า
ไม่มาชุบมาชุบ
ใช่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 
ชั้นหนึ่งอะ
ลงขึ้นมาแล้วคุณเสร็จ
ได้ได้ได้
นี่เสียงมาแหละนี่ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยล้มเหลวแล้วเควส
อีกว่ะ <laughs> เหี้ย
ข้างล่างเต็มเลยข้างล่างจานข้าวหมาอย่าลงนะ
Gas is inbound.
ข้างล่างจานข้าวหมา
แต่ผมว่าแล้วว่าแบบนี้เสียงระเบิด
วานอะ
เนี่ย
Your squad to the safe zone.
ติดติดติดอะ
ไม่ลงเว้ย
Left behind.
<laughs> ลงเว้ย ลงไปกูก็โดนดิ
ยังอยู่แบบไอ้พาภาคารอะ
มึงยิงป๊อกใส่มัน
แต่ยังอยู่ครับ
ไอเป็ดได้คิดยัง
รอยเฮี้ยน
ข้างล่างนัวนัวนะครับ บ้านเมียน้อยชุบ
มีคนขึ้นเสือกขึ้นสลิงบัว
ไป
ราคาราคา
Enemies are dropping into the area.
มีคนชุบนะมีคนชุบนะรออยู่นะ
แม่งมาบันไดแน่ผมรู้สึกได้
ใต้ตีนใต้ตีนผมใต้ตีน
Gas is closing in. Get to the safe zone.
มันงงแล้วเพื่อนมันตายได้ไงมันบอก
ระวังนะจ๊ะ วงก็อยู่
วงกลับวงกลับนะวงกลับนะ
อ่ะวงกลับ
แอร์ไตนะแอร์ไตระวัง
พีเอว่ะเฮีย
โอ้ยเย็ดเค กูยืนขอบมุมจะโดนมัน
แต่งสปิดแล้ว
โคตรเยอะเลยครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้พี่จัด
ของมันเยอะเว้ย
10 remaining.
สลิงเอ้ยระวังบันไดขึ้นนะบันไดข้างเราอะ
Keep pushing.
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ ล็อกอยู่ล็อก
เขาเล่นบ้านสองชั้นประภาคารอะ
โอ้ยหน้ากากทองอ่ะรอหน้ากากเล่นวง
เหลือใต้ตีนใต้ตีน
Solid work evading the enemy.
สองตี
You're clear for now.
คุณเลือดเราเหรอ
ผมเล่นหน้ากาก ค่อยๆไป
4 remaining.
สวยครับสวยสวยสวย
กูไม่ได้ทำอะไร
All enemy squads eliminated. That's a job well done.
ไม่ทำอะไรเลยใช่ โดดลงมานึกว่าจะมีคนวิ่งมา
มันเหลือน้อยมากครับเหลือนิดเดียวเมื่อกี้